ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ไอ ดี เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้นะผมก็มี deck มาขายแล้ว ซึ่งวันนี้จะพิเศษสุดๆเลยนะฮะ คือ deck อีเวนต์ Valentine นั่นเอง เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทาง Marvel Snap เนี่ยมีการจัดอีเวนต์นะฮะ buff การ์ดที่เป็นคู่รักกันนั่นเองเนาะ โดยตัว deck เนี่ยจะเป็นโครงของ SilverSurfer นั่นแหละ แต่ว่าใส่การ์ดคู่รักมาเล่นเพื่ออีเวนต์ Valentine นั่นเอง มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลยนะครับ ใบแรกครับเป็น Agent สิบสาม นะครับ หนึ่ง จี สอง Power กับความสามารถเปิดตัว สุ่มเพิ่มการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือเรา โดยมีบวกสองให้คู่รักอย่าง CaptianAmerica นะฮะ CaptianAmerica ก็จะเป็นการ์ด สาม จี เล่นกับ SilverSurfer อยู่แล้วเนาะ ต่อมาเป็น Angela ครับผม สอง จี สอง Power กับความสามารถก็คือ หลังจากที่คุณลงการ์ดในพื้นที่นี้เนี่ย การ์ดใบนี้จะบวกหนึ่ง Power โดยมี Power คู่รักบวกให้ Sera นะบวกหนึ่ง Power ก็เล่นกับ SilverSurfer ได้เหมือนกัน ต่อมาเป็น Invisible Woman นะผม สอง จี สาม Power กับความสามารถต่อเนื่อง การที่คุณลงในพื้นที่การ์ดใบนี้อยู่เนี่ยจะไม่เปิดเผยจนกว่าจะจบเกม ก็จะมี power บวกคู่รักให้ Mister Fantastic นั่นเองนะฮะ ต่อมาก็เป็น Brood นั่นเอง สาม จี สอง power กับความสามารถเปิดตัวเพิ่ม Broodling สองใบในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้ลงไปนั่นเอง โดยมี power เท่ากับ Brood ซึ่ง Brood ก็เป็นการ์ดประจำ SilverSurfer อยู่แล้วนะ แม้ไม่มีคู่รักเขาก็เก่งของเขาอยู่แล้วนะฮะ ต่อมาก็เป็น Mister Fantastic นั่นเอง สาม จี สอง power กับความสามารถต่อเนื่องบวกสอง power ให้พื้นที่ติดกัน ก็ส่วนมากก็จะเล่นตรงกลางทำให้บวกซ้ายบวกขวา แล้วก็เป็น drop สาม SilverSurfer buff ได้ด้วย มี power คู่รักให้ Invisible Woman นะฮะ ต่อมาก็เป็น Rogue ครับผม สาม จี สอง power กับความสามารถเปิดตัวขโมยข้อความของการ์ดต่อเนื่องของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะฮะ ที่การ์ดใบนี้ลงไป แล้วก็มีบวกสอง power ให้ Gambit ด้วยนะคู่รักกันนั่นเอง ต่อมาก็เป็น SilverSurfer ครับผม สาม จี สอง power กับความสามารถเปิดตัวมอบสอง power ให้กับการ์ดที่สาม Energy ของเรา ก็เป็น core ของ deck นะฮะ เนื่องจากอีเวนต์ Valentine เนี่ยมีการ์ดคู่รักที่เป็นสาม Energy ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เก่งมาก SilverSurfer จึงเป็นตัวเลือกใน deck อีเวนต์ของผมนั่นเองฮะ ต่อมาก็เป็น CaptianAmerica ครับผม สาม จี สาม power กับความสามารถต่อเนื่อง การ์ดใบอื่นของเราในพื้นที่นี้เนี่ยจะบวกหนึ่ง power แล้วก็บวกสอง power ให้คู่รักอย่าง Agent สิบสาม ฮะ ต่อมาก็เป็น Gambit ครับผม สาม จี สาม power กับความสามารถเปิดตัว ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือเราเพื่อสุ่มทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ ก็เป็น drop สามนะฮะ เก่งมากๆ ทำลายการ์ดอีกฝ่ายได้ด้วย แล้วก็มีคู่รักให้ Rogue ด้วยนะครับผม ต่อมาก็เป็น Nakia ผม สาม จี สาม power กับความสามารถเปิดตัว บวกหนึ่ง power ให้การ์ดบนมือเรานะฮะ ก็เป็นการ์ดที่ buff มือเราได้เก่ง มีสาม power แล้วก็มีคู่รักอย่าง Blackpanter ด้วยนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Blackpanter เลยครับผม ห้า จี สี่ Power กับความสามารถเปิดตัว เพิ่มพลังต่อสู้ให้กับการ์ดใบนี้เป็น สอง เท่า แล้วก็คู่รักบวกหนึ่งให้ Nakia ฮะ ใบสุดท้ายของ deck ก็เป็น Sera นั่นเองครับผม ห้า จี สี่ Power กับความสามารถต่อเนื่อง การ์ดในมือเราเนี่ยใช้ Energy ลดลง หนึ่ง ครับผม มี Power คู่รักให้ Angela โดยความสามารถของบวก Power ให้คู่รักเนี่ยจะทำงานยังไงนะฮะ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเล่นการ์ดลงไปนั่นเอง อย่างสมมุติเราเล่น turn หนึ่ง Agent สิบสาม ลงไปเนี่ย Agent สิบสาม ก็จะเป็นหนึ่ง power เอ้ยหนึ่ง Energy สอง power ถูกไหม แต่ถ้าเรามี CaptianAmerica อยู่บนมือเนี่ย เขาจะบวกสองให้เลยนะ บนมือเรา CaptianAmerica เนี่ยจะกลายเป็นสาม Energy แล้วก็ห้า power ให้เลยครับผม แล้วถ้า turn สาม เราเล่น CaptianAmerica ลงไปเนี่ย จะทำให้บวกสอง power ให้ Agent สิบสาม ทันทีนะ กลายเป็นหนึ่ง จี สี่ power เลยอย่างแรงครับผม ก็รีบๆเล่นกันก่อนที่อีเวนต์จะหมดไปนะ น่าจะหมดประมาณวันพุธ ที่ ยี่สิบนะมั้งครับ อ่ะ ใครสนใจก็รีบเล่นกันก่อนได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดู gameplay ที่ผมตัดมาจาก live stream นะฮะ ก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม gameplay เอ๊ยยังไม่ได้ ก่อนที่จะไปรับชม gameplay นะฮะ รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ มากดแล้วก็ไปลุย gameplay กันเลยครับ เปิด Agent สิบสาม ไปก่อน Angela มาพอดีครับ เล่นไปเลย Multiple Man เอาละ Move Phoenix หรือเปล่า ต้องได้ Patriot มาจาก Agent สิบสาม ไม่ใช้กับ Brood อยู่ ทางขวาเป็น X Mansion อันนี้แหละ ที่แย่ปะ เราบูดขวาไม่ได้ไม่งั้นเต็ม อาจจะ Patriot ปะในแบบนี้ Patriot ดีกว่า แล้วก็รูน X Mansion ดีฮาฟสวัสดีคุณโซแซดครับผม นี่วันนี้เราจะมาลอง Valentine กัน จะได้ไหม แดกเกอร์กับนิโกะ เราได้ซุปเปอร์สเกลคงไม่ได้ใช้ปะเขาได้วอลโอเค ไม่ต่างกันเท่าไหร่ Nakia ดีมาก Nakia ซ้ายไว้ก่อนไหม สุดท้ายแล้วเราอยากเล่นบรูดขวาอยู่แล้วอะ เวนอมครับ กิน Dagger กับ Multiple Man ไป แปลว่าบนมือเขามี Phoenix Force แล้วมั้ง โอ้โหมีกดก๊อปปี้เวนอมสิบสองไปด้วย อืม งั้น CaptianAmerica ซ้าย แล้วก็ Invisible Woman กลาง เธอหน้าเป็นบูด Gambit ไหม
อเวนเจอร์ รวมพลัง
แต่เราน่าจะชนะยากว่ะ เพราะเวนอมเขาใหญ่มาก เนี่ย เวนอมแบบ ตัวเบิ่มๆเลย เราไม่มี Shadow King มาแก้ดิ บูดขวานะตามแผนเดิมของเรา ส่วน Gambit นั้น กลางก็ได้เพิ่ม power ให้ Angela นิดหน่อย ถ้าดีสุดคือ Gambit ยิงซ้ายอะ แต่คิดว่าคงยากไปหน่อย เราจะไม่หวังถึงขั้นนั้น อานิม Gambit ยิงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อานิมอะ ขอนิดเดียวเลย เพราะว่ามันมีแค่สามเป้าอะ เราชนะได้นะ ถ้า Gambit เรา แม่น ไปเลยพี่ Gambit ยิงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อานิม นี่ไงยิงตรงกลางสวยๆครับ ทำให้เราชนะเกมนี้มาอย่างง่ายดายครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
แต่ยังไม่ได้ลองใน Conquest เลยว่าแจ่มไหม Expansion อีกแล้วเหรอ ตามเมื่อกี้ก็เจอปะ นายซารอน ไม่ได้เล่นเลย งั้นผม Invisible Woman ขวานะ ตรงกลางเป็น Dark Dimension ให้ ดีไหมเนี่ย หรือไม่ดีวะ เขาไม่ได้ทำลาย เอาเวซูเวียส Nakia ดีสุด เราต้อง Nakia ซ้ายด้วย เทิร์นสามเราเล่น CaptianAmerica ไม่กลางก็ขวาเนาะ งั้นซารอนก็เล่นได้แล้วลงมา tempo ก่อน แต่ไม่เก่ง เอ็กซ์ ยี่สิบสาม คาเนต
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ผมเพิ่งการ์ดภูสามครบ ได้ตั๋วทองมาห้าใบ โอ้โห อย่างแย่ ตั๋วทองผมก็แย่เหมือนกัน ผมไม่ได้เล่นเลย Conquest ทางซ้ายเขาตันแล้ว แต่เขาน่าจะคิวมองเกอร์มะ ให้ผมเดา เขาเลยเล่นได้ ลอง CaptianAmerica ได้แค่สองที่ ผมเล่นกลางก่อนแล้วกันครับ เดดพูลกูคิวมองเกอร์เขาไม่มี ทางซ้ายเราต้องเล่น Blackpanter ป่ะ ไม่งั้นไม่ชนะเลย Blackpanter เรา win out ถ้าเขาไม่ Killmonger turn นี้นะ ที่เหลือก็ต้องได้ SilverSurfer ไหม แล้วก็บูทซิลเวอร์ เวนอมโอเค ซ้ายเราชนะแล้ว
วากันดาจงเจริญ
เราไม่มี SilverSurfer ชนะได้ยังไงอ่ะ ขวาเราเติมอีกหกเป็นเก้าไม่ไหว ต้องเล่น play นี้ แล้วก็ Fantastic กับ Invisible Woman ก็ buff ให้กันด้วย อาจจะได้ลุ้นอยู่
อเวนเจอร์
นี่ไง
รวมพลัง
แล้วเป็นอย่างไร เป็นอย่างไร คอมโบคู่รักมหาภัย ฮึบ ไหวปะ อันแน่โอ้โห สุดยอด จี จี ครับ
ชัยชนะ
เฮ้ย บู Sera Nakia ออนสอดด้วย มือนี้ไม่แย่นะ เรา Nakia สาม สี่บูทได้เลย อินวีวูเมน ไม่ดีป่ะ เราอาจจะอยาก Sera ซ้าย อินวีวูเมนกลางไปก่อนได้ ในกรณีนี้ แล้วตรงกลางครับเป็นซิลโอเค โอ้โห ไม่ให้เล่นแล้วมั้ง เอา Nakia ต้องขวาครับ โอ้โห ทั้งชาโดว์แลนด์ ทั้งซาเวจแลนด์
อเวนเจอร์ รวมพลัง
มีเซ็นทรัลพาร์คไหมทางซ้ายเนี่ยเปลี่ยนเซ็นทรัลพาร์คที อ่ะ ให้หมดอะเต็มที่เลย เราอยากสี่บูทอะ ห้า Sera ซ้ายอยู่แล้ว หกอาจจะ Blackpanter คู่ SilverSurfer สักอย่าง เราแรงมากแล้วนะ แค่บูทเนี่ย โอเรียนที่ซื้อด้วยโทเค็นพี่จ่ายสักอ่านยังครับ ไม่ได้ซื้อเลยฮะ เก็บงบไว้ซื้อการ์ดมาทำคลิปดีกว่า บางวันแบบบางอาทิตย์ถ้าซวยจัดอะกล่องไม่พอการันตีก็ต้องเอาโทเค็นซื้อแล้วไง แต่ว่าเรียนผมก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วนะ ก็สวยแล้วอะ เรามีซิลเวอร์อยู่ ถ้าซ้ายเรา push ไม่ไหวเราก็เล่นกลางกับขวาไหวมะ Blackpanter เราสิบสอง ในเพลงนี้ก็ดีสุดอยู่แล้ว วิชั่นว่ะ แลกเกอร์เขาแรงมาก เพราะเป็นซาเวแลนด์ด้วยไหม อาจจะไม่ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ซาเวแลนด์เราบูดขวาอยู่ดี มิสเตอร์แฟนตาสติก น่าจะเพลงนี้ป่ะ ปึ๊บปั๊บปั๊บ ขวา สิบ หก บวกสอง ไอ้บวกหนึ่ง เอาในเมื่อเป็น Valentine เราจะไม่คิดได้เสียเวลา เราจะลุยเลย
ข้าเห็นเส้นทาง
ขวาชนะไหม ขวาชนะ อ้าว อย่างนี้ชนะกลางได้ปะ
วากันดาจงเจริญ
เอาไม่รู้เว้ย รอรอดูรอดู ไหวปะไหวปะ SilverSurfer buff ได้อีกนะ ยังไง อย่างไร บิงปิง เอ้าโหชนะสามเลนไม่น่าเชื่อ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
โอ้โห เดอะเวิลด์ ผ่านยาวๆไหม เดินสามค่อยเล่น ทานอยอีกแล้ว เจอธานอสทั้งวันทั้งคืนเลยเล่นทาแนปเนี่ย ผมอยาก Nakia เนาะ Nakia ซ้าย เขาได้ Blackpanter เราไป เราได้ธานอส ไม่ได้เล่นนะธานอสอะ ใส่คิวมองเกอร์ กับบาส บาส บาสช่วยยังไงฮะ เอาบีส เล่นยังไงคิวมองเกอร์กับบีส แต่สี่เราน่าจะ มิสเตอร์แฟนตาสติกกลางแล้วครับ เขาเป็นเด็กซูโอเค อย่างนี้โลกเราได้ทำงานปะ อ๋อ ลงคิวบงเกอร์แล้วบีทยกไว้คิวบงเกอร์อีกรอบ ก็ได้อยู่นะ เรา Blackpanter ไปเลยไหม หรือจะ Angela บลูด Angela โรก ผมชอบ Angela มากกว่า โรกจะดีมากถ้าขโมย คาซา แต่เขา ongoing สามใบอะ ยากปะ ยากดิ โรกกลางดีกว่า แล้วก็ Angela ซ้าย turn หน้าเราบูดขวา ซิลเวอร์ซ้าย ได้ เอ้ามันขโมยไอออนแมนมาเลย
ฉันคือ Iron Man
ท้องโรก โรก วาบ อ่า ไม่เป็นไร เราชนะไหม เราแพ้กลาง ขวาเราบรูดชัวร์ๆถ้าเราซิลเวอร์กลาง ก็ได้ลุ้นอยู่นะ เคปิดเขาเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้ไปดูได้ คำเดิม มิสเตอร์แฟนตาสติก บวกอีกสี่ อ้าว โดนน้องหมาคุมกำเนิด แต่ไม่เป็นไรเราบัฟได้อยู่ดี แบบนี้เป็นไง ฮันโนฮันแน่ฮันนะ ไหวนะทำเป็นเล่นจริงๆอ่ะ โอ้โห
ชัยชนะ
แข่งว่ะ เฮ้ย เมื่อไหร่เขาจะ rework แข่งสักที ให้แข่งเล่นได้ ไอเราก็ซื้อมาเลย หกพัน โทเค็นตอนออกใหม่ กะเก่งแน่นอน แล้วดูสภาพวันนี้ แข่งได้จากออกไปแล้ว ลาเวแลนด์ โอเค Invisible ซ้ายไปก่อน อาจจะหมอบ Gambit ไว้ได้นะ แต่เธอหน้าอาจจะเล่นบูดขวา ใช่ไหม เขาเล่นดอกหนึ่งสองใบ เปลี่ยนโลเคชั่นนะครับ เล็กทำลาย ว้าว เล่นไม่ได้แล้วเพื่อน แต่เขาน่าจะคิวมองเกอร์ได้ เราบูดอยากบูด แต่เอเจนต์กับ Angela ดีเหมือนกัน น่าจะบูดดีกว่า บูดที่เล่นเราน้อยอ่ะ แต่ช่างมัน อืม เขามีคิวมองเกอร์ เราบูดขวาหมายความว่าเราต้อง Sera ขวาอย่างเดียว โอ้ยเจอแฟนตาสติก เล่นไม่ได้เนาะ กลางโดน ก็ต้อง Gambit ซ้ายครับ หมอบไว้ก่อน แต่เจอ Gambit เจอเด็กทำลายนี่ก็แย่อยู่ ยิงโดน เอ็กซ์ ทเวนตี้ ที ยิงโดนวูล์ฟเวอรีนอะไรอย่างงี้ แต่บนบอร์ดนี้ยิงได้หมด ยกเว้น X เนี่ยแหละ สามสิบสาม โอเค turn ห้าเราหมอบ Blackpanter เลยเนาะ ถ้าสุดท้ายอาจจะเป็น อะไรดีอะ หรือว่าทำลายตัด Agent ไหมอ๋อตัด power low สุดเป็น Angela เรา ขอบคุณครับ โอเค drop สามสองใบ อืม แบบนี้ก็ดี ซ้ายเรามีเท่าไหร่ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดลบสองเหลือเก้า เก้าสองสิบเอ็ดเท่ากัน ยิงซ้ายชนะ ตรงกลางเรามีเจ็ดมีแปด เก้าสิบไหว ขวาบวกอีกสอง ลุ้นได้นะ เขาไม่แรงมากไง โอเค เขาแรงจากดรดูม
ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง
เขามีดรดูมด้วยเหรอ เล็กทำลายใส่ดรดูมเหรอ
อเวนเจอร์ รวมพลัง
เอ้ยเราเราเรา เรามองเขาผิดวะว่าเขาไม่ใช่ดรดูม Gambit ขอแม่นๆเพื่อน ดบไปห้าทำให้เราชนะเปล่า
วากันดาจงเจริญ
ไหวไหม ไหวดิ โอ้โห สุดยอด เราชนะเกมนี้ไม่ได้เพราะ Gambit เจจีฮะ
ชัยชนะ